มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จบภารกิจยุติการค้นหาร่างผู้สูญหาย ภายในตึกสตง.แล้วค่ะ ล่าสุดนะคะผอ.ปภ.กทม.เผย ความคืบหน้าการเคลียร์พื้นที่ตึกสตง.คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในวันที่ 15 พฤษภาคม โดยวันนี้สามารถเปิดช่องลิฟต์ทั้ง 6 ช่องได้แล้ว และยังไม่พบร่างผู้สูญหายเพิ่ม พบเพียงชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์เพิ่มขึ้นอีก 3 ชิ้น ขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบ DNA ใช้กำลังกู้ภัย 57 นาย และสุนัขเคนาย 5 ตัว ค้นหาวันละ 2 รอบ ส่วนผู้สูญหายอีก 7 ราย พบตัวแล้ว 4 ราย ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ ยอดเสียชีวิตรวม 89 ราย บาดเจ็บ 9 ราย หลังเคลียร์พื้นที่เสร็จจะส่งมอบให้สตง.ก่อนที่ตำรวจจะอายัดพื้นที่เพื่อตรวจสอบต่อไป ยุติการค้นหา จบภารกิจยุติการค้นหาร่างผู้สูญหาย ภายในตึกสตง.ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ